สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ วันนี้ก็อยู่สองน้ำส่องเจอาร์ สุริยา Channel อาจจะเสียงแหบด้วยพี่น้องได้เพราะว่าเราก็ลงจากเวทีเพราะว่าพักเบรกนะครับ ว่าจะถ่ายแต่ช่วงเช้าแล้วแต่นะครับบ่ได้ถ่ายเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็พักเบรกกำลังจะเฮ็ดพิธีเพิ่นเพราะว่า มันจะเป็นพิธีของ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับมื้อนี้งานตรุษจีนเพิ่นแล้วเพิ่นเลี้ยงฉลองพนักงานเพิ่นพร้อมวันนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดตรุษจีนใส่ เพิ่นก็เลยจ้าง มหรสพนะครับมานะครับ เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเลี้ยงพนักงานเพิ่นพร้อมเพราะว่าเพิ่นก็ เนาะเพิ่นก็มีรถหลายคันอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิให้พี่น้องพาพี่น้องเบิ่งที่หมองที่เขาเฮ็ดอันพิธีเพราะว่าตอนนี้ ก็พนักงานทุกท่านก็เริ่มไปรับเขาเรียกอะไรนะเป็นคือผ้าขาวแล้วเพิ่นใส่เครื่องเซ่นไหว้อะ เพื่อจะไปไหว้รถแต่ละคันที่เขาเพิ่นนะครับทำงานอยู่ในบริษัทนะครับ มื้อนี้ก็ มากับทีมงานต๋องมิวสิกนะครับเครื่องเสียง จากนะครับ นครพนมนี่แหละพี่น้อง เป็นงานด่วนตอนนี้ก็เลื่อน เสียดายให้พี่น้องเบิ่งนะครับจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของเจไอเด้อฮ้อนแห้งพี่น้องเสียงกระแหบ <coughs> พอดีร้องเพลงมันคือวันนี้นักร้องมีแค่2คนนะครับหญิง1ชาย1แล้วก็แดนเซอร์6คน ครับตอนนี้อยู่หลังเวที เจอาก็นั่งอยู่นี่แหละแล้วว่าขึ้นม่านถ่ายทั้งรถซะก่อนเพราะว่าคันถ่ายตั้งแต่ก็จะเป็น เสียงดังๆเพราะว่าพนักงานเพิ่นก็ เริ่มม่วนซื่นเพิ่นกันแล้วนะครับเดี๋ยว จะถ่ายนะครับตอนเพิ่นทำพิธีให้ดูนะครับเพราะว่า บ่แน่คันบ่เลิกค่ำก็อาจจะไป ไหว้ปู่สัตนาคาแต่ว่าก็ยัง บอกไม่ได้ว่าจะ ได้ไปไหมเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาก็ขึ้นแบบ เวลาเลทอยู่เพราะว่าทางทีมงานเจ้าภาพเพิ่นยังทำพิธียังหาอะไร ข้าวของยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปเบื้องข้างล่างครับ เสร็จงานแล้วพี่น้องนะครับ ก็เลิกก่อนเวลา เพราะว่าพนักงานก็ เพิ่นก็แจกอั่งเปาพนักงานแล้วก็ ให้พนักงานแยกย้ายกันเมือพักผ่อนนะครับ ว่ามื้อนี้เพิ่นก็น่าจะประมาณ <coughs> ว่า จะให้พนักงานพักผ่อนด้วยเป็นไปในตัวก็ ร้อง3เพลงสุดท้ายท้ายสุดหลังจากนั้น ตอนแรกว่าสิถ่ายอันตอนที่ว่าเขาจุดพลุจุดประทัดล่ะ มันถ่ายไม่ทัน เพราะว่าตัวเองร้องเพลงอยู่บัดนี้โทรศัพท์ก็อยู่กระเป๋ากางเกง แต่ว่ามัน คันดึงออกมาก็คือเก่าเปิดมามันก็เสียงดังๆ ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง แล้วก็ว่าสิไปไหว้ปู่สัตนาคาก็เลย เอาที่สะดวกดีกว่า คงจะไม่ได้ไป ถ้าไปตอนเนี้ยก็น่าจะเป็นรถติดอีก เพราะว่า มื้อนี้มันเป็นวันพระพร้อม เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีของ หลายๆคนหั้นนะ เขาก็สิพากันไปไหว้ทำบุญไหว้พระซี้นะ เบิ่งหน้าเปื่อยเอเหล่อยู่ ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับบ้าน วันที่เราสะดวกค่อยมาดีกว่า มันจั่งบ่ได้พะวงหน้าพะวงหลังแล้วก็ อีกอย่างก็ หิวข้าวนำ มันก็บ่ได้กินข้าวหลายมื้อเช้านี้ เพราะว่านักร้องมันมีแค่2คนมันต้องรีบ รีบสลับกันขึ้นเวที ล่าสุดก็เสียงแหบ เดี๋ยวเดินทางก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวจะถ่ายพี่น้องมาเรื่อยๆนะครับ ว่า คลิปนี้ ก่อนจะถึงบ้านมันจะไปแวะกินข้าวที่ไหน หรือจะไปอะไรที่ไหนนะครับ ล่าสุดติดไฟแดงครับ ไฟแดงมาแล้ว ทิปก่อนนี้ก็ โอเคอยู่นะครับ ก็ปังอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นหางเครื่องได้หลายกว่า มันก็ธรรมดาอยู่แล้วว่าหางเครื่องเขาก็สิได้หลายสู่งานอยู่แล้วนะ มันก็เป็นแหบๆคักแต่เสียงก็ได้ ยาอมอยู่ไหนบ้าง เปื่อยเอเล่นะ ซับแป้ง 3-4 เทื่อคือเก่า ปกติก็บ่ได้แต่งบ่ได้ทารองพื้นนี่ครับเป็นงานกลางเว็น ถ้าเป็นงานกลางวันจะไม่ทารองพื้นเลย แต่วันนี้ คิดว่ามันสิบ่ ก็คิดว่ามันสิหนาวหนาวคือยามมื้อเช้าเนาะมันก็ครึ้มเนาะครึ้มแบบหนาวเลยแหละมาฮอดหลังร้านก็ กว่าสิได้เปิดพัดลมก็พู้นน่ะจนว่า เที่ยง เอาไปมาก็ เปิดพัดลมคือเก่าบ่หวิดพัดลม ตอนนี้ติดไฟแดงนะครับ อ๋อมันย้อนแสง มันย้อนติดไฟแดงติดไฟแดงพู้น เอาเดินทางก่อนพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่พุ่นละอยู่ข้างหน้าพี่น้อง บ่ซั้นก็พ้อกันอยู่บ้าน ไปแล้วพี่น้อง มานะครับทุกคนตอนนี้ก็แวะซื้อ คาปูชิโน่ปั่นนะครับก่อนที่จะถึงบ้านนะฮะ อยู่นะครับตรงไฟแดงดงมะไฟนะครับ เฮ็ดลอยเฮ็ดเพียอยู่เมื่อย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับเพราะว่า แวะตลาดซื้อ เมี่ยงปลาเผามากินแล้วก็แวะซื้อขนมแล้วก็ซื้อของไปฝากแม่ครับพี่น้องจะได้กะ คลิปนี้กะ สิฮอดเรือนแล้วนะครับจังใดก็ฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกไม่นานจะมีเพจ อัน ซีเอเพจอีกเพจนึงไว้เอาไว้ สำหรับลงคลิป แล้วก็อีกเพจที่มีอยู่ปัจจุบันคือจะเอาไว้ลงคิวงานแล้วก็ภาพการแสดงนะครับ จะได้ก็เดี๋ยว ฝากพี่น้องนะครับกดติดตามนำแน่ ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์จากคุณแม่น้อยนะครับวันนี้ เพิ่นให้อั่งเปา ก็นึกว่า อั่งเปามาจากไส ก็เลยทักถามเพิ่นว่าแม่ให้กำลังใจนะครับว่าซั่นก็เลยว่าขอบคุณ แม่น้อยมากๆนะครับ ที่น้องคอย support นะครับแล้วก็ คอยชมช่อง YouTube ของ JR นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่น้องครับเดินทางกลับบ้านก่อนครับใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับหิวแห้งครับ สิได้ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำหากินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนนะครับมื้ออื่นก็สิซักชุด รำด้านหลังยังไม่ได้ซักนะครับ ซักเป็นบางส่วนอ๋อไปแล้วครับพี่น้องครับ เอาลามาจากน้องก่อนเด้อพี่น้อง